สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบล EUTC นะครับ ห่างหายจากการทำคลิปไปนานนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลานะครับ วันนี้ว่างก็เลยมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราเดินทางมาที่อำเภอโกสุมพิสัยนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ เลยเก็บภาพบรรยากาศสองข้างทางนะครับ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ครับสำหรับอำเภอโกสุมพิสัยนะครับ เป็นอำเภอที่มีพื้นที่มากที่สุดนะครับ ของจังหวัดมหาสารคามนะครับ และยังมีประชากรนะครับมากเป็นอันดับ2นะครับ รองมาจากอำเภอเมืองมหาสารคามนะครับ เป็นอำเภอเก่าแก่นะครับของจังหวัดนะครับ ถูกจัดตั้งขึ้นพร้อมกับเมืองวาปีปทุมนะครับ และยกฐานะเป็นอำเภอตั้งแต่ปี พ.ศ. 2425 เป็นต้นมา ครับสำหรับอำเภอโกสุมพิสัยนะครับ มีขนาดพื้นที่ทั้งหมดนะครับ 827.876 ตารางกิโลเมตรนะครับ มีพื้นที่มากที่สุดในจังหวัดมหาสารคามนะครับอำเภอโกสุมพิสัยนะครับ มีประชากรทั้งหมดนะครับสำรวจปี 2563 นะครับ 119,090 คนนะครับ มีประชากรมากเป็นอันดับ2ของจังหวัดมหาสารคามนะครับ ครับสำหรับอำเภอโกสุมพิสัยนะครับ แบ่งเขตการปกครองออกเป็นนะครับ 17 ตำบล 233 หมู่บ้านนะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ มีทั้งหมด 18 แห่งนะครับ เป็นเทศบาลตำบลนะครับ 1 แห่ง องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ 17 แห่ง ครับสำหรับที่ตั้งและอาณาเขตของอำเภอโกสุมพิสัยนะครับ มีเขตติดต่อกับอำเภอข้างเคียงหรือจังหวัดข้างเคียงนะครับ ทิศเหนือนะครับติดต่อกับอำเภอเชียงยืนนะครับ ทิศตะวันออกนะครับ ติดต่อกับอำเภอกันทรวิชัย และก็อำเภอเมืองมหาสารคามนะครับ ทิศใต้ติดกับอำเภอบรบือนะครับอำเภอกุดรังนะครับ ทิศตะวันตกติดกับอำเภอบ้านไผ่ อำเภอบ้านแฮด และอำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น แหล่งท่องเที่ยวของอำเภอโกสุมพิสัยนะครับ 1. หินล่องนะครับ 2. ตำบลดอนกลาง 3. วนอุทยานโกสัมพีนะครับ ตำบลหัวขวางนะครับ 4. เสือกกบ้านแพง ตำบลแพง 5. บึงกุย 6. บึงบอน ท่านใดที่มีบ้านเกิดที่อำเภอโกสุมพิสัยนะครับ สามารถแนะนำนะครับสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่สำคัญของอำเภอโกสุมพิสัย ให้ท่านผู้ติดตามท่านอื่นได้รับรู้นะครับ ว่ามีแหล่งท่องเที่ยวแหล่งใดบ้างนะครับ สามารถแนะนำใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เราก็ชมบรรยากาศนะครับ ธรรมชาตินะครับ ของสองข้างทางนะครับ ก่อนจะถึงอำเภอโกสุมพิสัยนะครับ เรากำลังมุ่งหน้านะครับไปทางอำเภอโกสุมพิสัยนะครับ ตอนนี้ครับสำหรับตอนนี้นะครับเรากำลังเดินทางเข้าสู่เขตตัวอำเภอโกสุมพิสัยนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ เราก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ครับสำหรับซ้ายมือของเรานะครับก็จะเป็นโรงเรียนนะครับโกสุมวิทยาสรรค์นะครับ โรงเรียนประจำอำเภอของอำเภอโกสุมพิสัยนะครับ ครับสำหรับซ้ายมือของเรานะครับก็จะเป็นโรงพยาบาลนะครับโกสุมพิสัยนะครับอำเภอโกสุมพิสัยนะครับ ครับก็ชมบรรยากาศรอบๆตัวเมืองโกสุมพิสัยไปเรื่อยๆนะครับมีอะไรแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ครับสำหรับขวามือนะครับคือโรงเรียนศรีโกสุมนะครับวิทยามิตรภาพที่209นะครับ ครับสำหรับตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ ใจกลางอำเภอโกสุมพิสัยแล้วนะครับ ถัดมาขวามือก็จะเป็นสถานีตำรวจ ภูธรนะครับโกสุมพิสัยนะครับ ครับถัดมานะครับขวามือนะครับตรงแยกไฟแดงนะครับก็จะเป็น ที่ว่าการอำเภอโกสุมพิสัยนะครับด้านขวามือของเรานะครับ ชมบรรยากาศในตัวเมืองของโกสุมพิสัยนะครับไปเรื่อยๆนะครับสำหรับตอนนี้แถวนี้ก็จะเป็นห้างร้านต่างๆนะครับธนาคารตลาดสดนะครับ สถานีน้ำมันนะครับ ศูนย์โชว์รูมรถต่างๆนะครับ ครับสำหรับซ้ายมือนะครับก็จะเป็นห้างเทสโก้โลตัสนะครับสาขาโกสุมพิสัยนะครับ ครับสำหรับคลิปถัดไปนะครับ จะพาไปเที่ยวไปชมบรรยากาศนะครับสองข้างทางของอำเภอไหนนะครับ จังหวัดไหน ฝากทุกท่านนะครับ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ช่องเบล EUTC ด้วยนะครับ หรือท่านใดนะครับมีข้อแนะนำต่างๆนะครับ หรืออยากแนะนำสถานที่ต่างๆ สถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอโกสุมพิสัยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ